สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาจิ่ม จิ่มสไลม์นะคะ Ep.3 เราจิ้มสไลม์กันเร็วมากเลยนะวันนี้ โอเค วันนี้ก็มีแขกรับเชิญมาก็คือสไลม์ของเรานั่นเองนะคะนี่นะ ก็เราใส่กระปุกไว้นะคะทำจากน้ำลายเอเลี่ยนนะคะนี่นะ จิ้มฟินมาก เราอยู่ห้องหน้าบ้านนะคะ มีเพื่อนมาบ้านเนาะโอเค เดี๋ยวเราออกมาก่อนนะ นี่นะคะ ทำจากน้ำลายเอเลี่ยนนะ เราเอามารวมกันไงเลยมันเยอะ ยืดมาก ถ้ามีเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะ เสียงจิ้มฟินมาก
ข้าวกลายเป็นสีส้มละ เจ้ากินขนม
นี่นะ บ๊ายบาย